ขนของข้ามลาวติ สินค้าติอ้าย รถสินค้าบ่
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ตีก็พาทุกคนเลาะอีกแล้ว วันนี้อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะทุกคน ก่อนอื่นหมดนะคะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องตีด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดหนองคาย มุ่งหน้าสู่ด่านพรมแดนหนองคายเนาะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูมาพิสูจน์มาเห็นกับตาด้วยตัวเองเลยนะคะ ทุกคนว่าตีเองเป็นคนชอบเอาความจริงมาพูดเนาะตีไม่ชอบแบบจะพูดมโนไปทั่วอย่างโน้นอย่างนี้นะคะทุกคนเนาะตีเองอยากพาทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองเลยนะคะ ทั้งตีเองอยากสัมผัสด้วยตัวเองทั้งพาทุกคนมาดูมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ เห็นหลายๆที่นะคะก็คงไม่หลายที่แล้วค่ะทุกคน ถ้าพูดว่าจังหวัดหนองคายนี้น้องตีก็มาหลายครั้งเลยนะคะทุกคนเนาะคราวนี้ก็มาทำธุระนะคะ แล้วก็ได้ พาทุกคนได้ชมบรรยากาศต่างๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อันนี้นะคะน้องตีเองก็อยากจะพาทุกคนมาเห็นพร้อมๆไปด้วยกันเลยนะคะ สิ่งที่เห็นนี้นะคะ ทุกคนว่าจุดที่เห็นนี้เนาะจะเป็นจุดพักรถนะคะ เป็นจุดพักรถเรียก
ที่จอดรถบรรทุก จุดจอดรถบรรทุก
มีห้องน้ำบ่
บ่
เอาบ่มีติ ไหนนี่บ่แม่นบ่
บ่แม่น
ว้าว คือเป็น รถบรรทุกรอส่งของข้ามลาวตินี่
เออ
ป้า จอดนี่แล้วไปจอดอยู่ด้านนี้อีก
จอดอยู่ด้านนี้ ข้างเหนือข้างนี้เป็นอย่างที่บรรยากาศดี
แล้วบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ เพิ่นจอดรอข้ามลาวตัวนี้ ขนของข้ามลาวติ สินค้าติอ้าย รถสินค้าบ่
แม่น
อ๋อ รถน้ำมันพร้อมตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ข้างหน้าเป็นรถน้ำมันบ่
เดี๋ยวเขาเลี้ยวเขาเลย
โอ้ เพิ่นเลี้ยวเข้าจอดเนี่ย หรือเพิ่นเลี้ยวเนาะ หรือเพิ่นหลีกเนาะ
เลี้ยวจอดแล้วเนาะ
แม่นบ่ ทางเข้าถึงเลี้ยวจอด
เลี้ยวจอดต่อด่านนั่นนี่เด้
โอ้ ຂະໜາດລົດບັນທຸກຍັງມີມາລະຍາດເນາະ.
สิ่งนี้เนาะทุกคน จุดนี้จะเป็นรถสินค้านะคะ จะเป็นรถสินค้ารอข้ามสู่ฝั่งลาวนะคะ จะมีทั้งรถพ่วง มีทั้งรถน้ำมัน มีทั้งรถ โอ้ย ไม่รู้ว่าจะรถอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นเนาะทุกคนเนาะ น้องตีก็ไม่รู้จะพูดหรือว่าบรรยายยังไงเนาะ ก็เอาเป็นหลักฐานแล้วก็แล้วกันเนาะ เอาสิ่งที่เห็นเป็นหลักฐานชี้ชัด และนี่คือความจริง นี่คือความเป็นจริงคือนะคะ ตามตรงก็คือลาวเฮาเนาะ ยังขาดไทยไม่ได้นะคะ ก็ฝากคลิปนี้ถึงคนลาวบางคนเนาะ อันนี้นะคะ ตีอยากให้มาเห็นคลิปนี้ว่า ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ด่านมิตรภาพไทยลาว รถขนส่งสินค้านะคะ จากฝั่งไทยสู่ฝั่งลาว รอแถวรอคิวกันส่งของเพื่อจะข้ามเอาสินค้าจากประเทศไทยส่งข้ามไปให้สู่ประเทศลาวเนาะ นี่คือรถสินค้านะคะ เป็นตู้ทีคอนเนอร์ คอนเนอร์ คอนเนอร์ เป็นรถพ่วงยาวๆนะคะ เพื่อรอข้ามส่งสินค้า มีทั้งรถน้ำมัน มีทั้งหลายอย่างเนาะ ก็เพิ่นบรรทุกมาใส่ตู้ทีคอนเนอร์ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อยู่ข้างในเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อยากให้เห็นคลิปนี้มากๆเลยนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน อยากให้คนลาวบางกลุ่มบางคนเนาะคะ อันนี้น้องตีย้ำคำว่าบางคนนะคะ ที่ยังปิดหูปิดตานะคะ ที่ยังไม่รับรู้ถึงความจริงนะคะว่าบ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่จะนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย ซึ่งมีบางคนก็บอกว่าจะแบนสินค้าจากประเทศไทยนะคะ น้องตีบอกเลยว่าเป็นความคิดนะคะ ที่จินตนาการไปเรื่อยๆนะคะ แบบพูดพล่อยๆอะ ถ้าพูดตามตรงก็คือพูดพล่อยๆนะคะทุกคน ซึ่งไม่ดูสภาพแห่งความเป็นจริงเนาะ ว่าเราเองนะคะ ส่วนใหญ่จะนำเข้าสินค้า ถ้าตัดนะคะ ถ้าพูดตามตรง ถ้าตัดสินค้าจากประเทศไทย หรือไม่นำเข้าสินค้าจากประเทศไทย ก็คล้ายๆเหมือนคนเราเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ ก็เหมือนตัดแข้งตัดขานะคะทุกคนเนาะ ก็เหมือนตัดแข้งตัดขาจริงๆนะคะ ดูสังเกตนะคะ สินค้าที่นำเข้าส่วนใหญ่เนาะ ทั้งน้ำมันนะคะ น้ำมัน ของอยู่ของกิน ประเภทเครื่องแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ คนลาวนะคะ ส่วนใหญ่จะชอบชมใช้สินค้าไทย ถ้าเป็นสินค้าไทย แพงเท่าไหร่คนลาวก็ซื้อกิน แพงเท่าไหร่คนลาวก็ซื้อใช้ อย่างเช่นรถยนต์นะคะ เราสมเทียบดูรถยนต์นะคะ อย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์ เอาง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นรถไทยนะคะ คนลาวนะคะ แพงเท่าไหร่คนลาวก็ซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ เก๋งรถปิกอัพหรือว่ารถยนต์เครื่องใช้ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทีวีโทรทัศน์เครื่องซักผ้าตู้เย็นนะคะสิ่งที่คนลาวเราผลิตยังไม่ได้นะคะไม่ได้หรือว่ายังไม่เป็นเนาะทุกคนก็แม้กระทั่งของอยู่ของกินนะอย่างเช่นขนาดน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าก็ยังนำเข้าจากประเทศไทย ผงชูรสหรือว่าเครื่องใช้ชีวิตประจำวันผงชูรสแฟบสบู่ยาสีฟันอย่างเงี้ยเครื่องใช้นะผงอย่างน้ำปูน้ำปลานี่ส่วนใหญ่ก็นำเข้าจากประเทศไทยคนลาวจะกินถ้าพูดตามตรงเท่าที่น้องตีสังเกตนะคนลาวจะชอบกินน้ำปลากาปลาหมึกนะคะน้ำปลากาปลาหมึกนี่คนลาวจะนิยมกินมากๆนะคะนั่นแหละค่ะตรงนี้จะอันนี้เป็นที่เขียนว่าด่านพรมแดนหนองคายนะคะน้องตีอยู่ตรงหน้าด่านพรมแดนเลยค่ะ วันนี้ก็คือกลับมาจาก ทางฝั่งลาวเนาะทุกคนกลับมาจากทางฝั่งลาวก็คือไปทำธุระนะคะก็ยังมีคลิปต่อไปนะคะอยู่ที่ด่านข้างในด่านนะคะทุกคนก็มีหลายๆคลิปแหละค่ะทุกคนที่น้องตีจะมาเล่ามาพูดสู่พี่ๆ FC ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยนะคะหรือระเบียบจิตสำนึกต่างๆของคนลาวบางคนเนาะที่ยังต้องฝึกฝนและ ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะคะเพราะว่าเท่าที่น้องตีเห็นนี่โอ้โหส่ายหัวเลยนะคะเดี๋ยวน้องตีจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปเลยนะคะทุกคนวันนี้เจอมาหลายเหตุการณ์มากๆนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะถ้าพูดถึงสินค้าต่างๆเนาะทุกคน อยู่ทั้งฝั่งลาวขนาดเครื่องแบบเขาเรียกว่าอาหารการกินอย่างเช่นเป็นพืชผักสวนครัวนะ เป็นพืชผักสวนครัวนี่ก็ยัง นำเข้าจากประเทศไทยเลยนะ ถ้าพูดตามตรงถ้าช่วง ไม่ว่าเป็นช่วงไหนก็ตามแต่เนาะลองไปดูอยู่ที่ตลาดสีไข่เนาะตลาดสีไข่เนี่ยจะเป็นประเภทบักพริกบักเขือขนาดหอมเนาะหอมบัวหอมลาบเนี่ยของ ประเภทผลละหมากรากไม้เครื่องพืชอุตสาหกรรมนะคะไปดูอยู่ที่ตลาดสีไข่ตลาด เช้าหรือว่าตลาดขัวดิน ตลาดจะกระจายไปทั่วล่ะค่ะถ้าพูดถึงในตัวเมืองเนาะ จะกระจายไปทั่วไม่ว่าจะเป็นตลาดธาตุหลวงเดี๋ยวนี้ตลาดธาตุหลวงเพิ่นยุบแล้วเนาะเพิ่นไปอยู่ที่ตลาดโพนค้อนะคะแต่ละตลาดแต่ละตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดตอนแลงนะคะหรือว่าเพิ่นเรียกว่าตลาดยามเย็นเนาะ ถ้าบ้านน้องตีค่ะเป็นตลาดเช้าเพิ่นจะเรียกว่าตลาดมืดนะคะนี่คือ ถนนอยู่ที่เพิ่นเรียกว่าถนนหนองคายเนาะที่เพิ่นปรับปรุงแก้ไขออกมากว้างขวางกว่าเดิมนะคะ ใหญ่โตสะอาดสวยงามดูเสาไฟนะคะประดับประดาด้วยความสวยงามมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะทุกคนเนาะจากคลิปนี้นะคะที่น้องตีได้นำเสนอพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะก็คือน้องตีเองอยากให้เห็นถึงความเป็นจริงน้องตีไม่อยากให้ ใครแบบพูดว่าไม่มีหลักฐานอย่างเงี้ยน้องตีเลยพามาดูกับความเป็นจริงเลยเนาะวันนี้น้องตีเองก็ไม่ได้ว่าจะตั้งใจมาถ่ายภาพให้ทุกคนได้ดูนะพอดีน้องตีเองมาทำน้องตีก็เลยขับรถผ่านมาเห็นอู้นี่เหรอน้องตีก็เลยคิดออกมาว่าอ๋อนี่หรือที่ว่าคนลาวบางคนที่ว่าบอกว่าจะแบนสินค้าไทยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะไม่นำเข้าสินค้าไทยอะไรอย่างงี้ไม่ใช้สินค้าไทยแต่ความเป็นจริงแล้วนะคะความเป็นจริงแล้วเรายังต้องอาศัยประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทางด้านแรงงานไม่ว่าจะเป็นทางด้านการผลิตไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งทางด้านการสื่อสารอย่าลืมนะคะว่าเรายังต้องอาศัยคนเมืองไทยหรือว่าประเทศไทยกันอีกยาวนานนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะอยากให้ปรับความเข้าใจใหม่นะคะกับคนลาวบางคนเนาะแต่ส่วนมากคนลาวส่วนมากก็เข้าใจถึงความเป็นจริงเนาะว่าเราเองยังต้องพึ่งพาอาศัยประเทศไทยหรือว่าคนไทยอีกหลายๆด้านนะคะก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆนะคะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านพี่เมืองน้องนะคะไม่บางคนก็มีลูกมีผัวมีซู้มีแฟนมีญาติพี่น้องมีพ่อตู้แม่ตู้มีกกเข้าเล่าก่ออยู่ฝั่งไทยแต่ว่าเป็นคนลาวบางคนเป็นคนลาวก็มีกกเข้าเล่าก่อเป็นคนไทยหรือว่ามีกกเข้าเล่าก่ออยู่ฝั่งลาวแต่ก็มาอยู่ที่ฝั่งไทยอย่างนี้เนาะแบบมีพ่อตู้แม่ตู้แยกทางกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะโอเคนะคะถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย